เอาอะไรตู่
กระดาษหนูปะ
ใช่ ไม่ของเรามีอยู่ไม่ได้เอาออกมาเฉย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาความรู้กับประชาชน วิธีการตัดผมรองทรงสูงนะ เอาลองฟันเบอร์2ลุยเลยครับพี่น้อง เบอร์2ไถจวดๆเลยไถแบบ นวลกลืนเป็นธรรมชาตินะไม่ขาวนะ หวีออกไปเลยหวีออกไปหวีออกไป ไถจวดๆไปเลย มันเลย ไถไปเลยดี รองทรงต่ำเหมาะสำหรับหน้าหนาวนะ หน้าร้อนไถเป็นรองทรงกลางรองทรงสูง งดเว้นการตัดทรงนักเรียนนะศีรษะแบบนี้ ไถรองทรงสูงนวลกลืนจะสวย นั่นน่ะดีครับดีดี ไถไปเลย นั่นแหละ ไถกลับมาอีกรอบนึง อย่าลืมโยกหูด้วย หูหูหู หูชนหู นั่นแหละ ดี ดีแล้ว เอาพอ เอาเบอร์หนึ่งมาเลย สวมรองฟันเบอร์หนึ่งมา เก็บตีนผมเลย นั่นแหละ ดี นั่นแหละ นั่นแหละตวัดขึ้นไปเลยนิ้วนึงอ่ะ เผยๆฟันไปเลื่อนขึ้นนั่นแหละ ดี ตัดไปพับหูด้วย สไลด์ไปเลย ตะแคงตะแคง ดี ดี นั่นแหละขอให้หูปรับสุดเลย เป็นเบอร์หนึ่งครึ่ง นะเก็บให้มัน connect กันกับเบอร์สองที่เราสไลด์ไว้เนี่ย นั่นแหละแต่ถ้ามันไม่กินก็ต้องเตะกลับมาสักแป๊กสองแป๊กอ่ะ ดูหน้างานเป็นหลักนะ นั่นแหละดี ดี ดี ขยี้เดี๋ยวตรงนี้ดำอยู่เนี่ย ยกการหูปรับขึ้นมานิดนึงนั่นแหละไล่ขึ้นไป ให้มันนวลคืน ไปค่อยมาค่อยๆมา นั่นแหละ ดี ดี ดีสไลด์ไป ดี ดี สไลด์ ดี เอาลองฟันออกเก็บ ขอบเลย เก็บขอบเลย ตามช่างมา
มีเวลาบ้าง
ฟันศูนย์
เข้าไปห้องน้ำป่ะ
นั่นแหละไป
ครับไม่เป็นไร
พี่โอเอาไม้กวาดมากวาดลานวัดช่วยเขาเลยไปเสร็จแล้วพี่ไปรถมารอเลย รู้สึกร้อนแล้ว แดดกำลังมา เราอยู่ใต้ต้นไม้ตอนนี้ ดี นั่นแหละ เก็บรายละเอียดเลย ตรงนี้เห็นไหมจัดการเลย ใช้หวีส่วนไหน ชอบหลงหลงหลงลืมลืม นั่นแหละเก็บออกเชื่อมขอบทรงด้วยหวีใหญ่ ยกผม90องศาสไลด์ขึ้น นั่นแหละ ตัดให้มันเป็น เชื่อมคอนเน็กให้มันได้ นั่นแหละสไลด์ออกก่อนไป ดี มาสไลด์มา นั่นแหละ เก็บละเอียดมาเลย ตัวไหนไม่สวยก็เก็บมา ดี นั่นแหละสไลด์ ดี สไลด์มาด้วย ไล่มาใหม่ตรงนี้หนาอยู่เนี่ยเอาออกไป2 มิล นั่นแหละดี โอเคซอยผมข้างบนเลย ซอยให้เหลืออยู่2 นิ้ว สั้นหน่อย
โทษนะ
ฉีดน้ำหน่อย ตัดไปเลยกลางหัวเนี่ยหวีลงมา หวีลงมาเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ตัดไปเลยกลางหัวน่ะ เอาตัดเลย ตัดไป นั่นแหละ ตัดแบบฝังเสยนะครับ4 แถวนะ ก็ต้องขอชื่นชมนะครับ คุณพิจินันท์ปานช้างหรือว่าช่างชวี เจ้าของร้านปานช้างซาลอนนะที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเนี่ย เรียนตัดผมชายผมหญิงจบแล้วก็ยังมีจิตเป็นกุศลนะ ยังมีจิตเป็นอาสานะครับมาตัดผมให้ชาวบ้านฟรีนะครับไม่มีใครจ้างพวกเรามานะพวกเรามากันเองนะเหมารถเหมาลามากันเอง หารถมากันเองนะ นี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ จิตอาสารุ่นพี่นะครับบางท่านจบแล้วเรียนจบแล้วฝึกฝนจบแล้วก็ไปเปิดร้านทำมาหากินนะ ก็ไปเอาไปเลี้ยงครอบครัวนะครับ ส่วนใครยังไม่เปิดร้านก็มาสอนรุ่นน้องต่อนะ นี่คือนโยบายของช่างใหญ่นะครับให้นักเรียนช่างทุกคนนะ มาฝึกฝนได้ นะครับเก่งแล้วก็สอนรุ่นน้อง สอนจิตอาสาช่วยช่างใหญ่ด้วยช่วยอาจารย์ใหญ่ด้วย จะได้มี วิชาความรู้นะครับเอาไปต่อยอดนะสำหรับนักเรียนช่างใหม่นะหรือจิตอาสารุ่นน้อง นะ วันไหนนักเรียนช่างเยอะจิตอาสาเยอะอาจารย์ใหญ่ก็มอบหมายให้ อาจารย์ชวีเนี่ยไปสอนรุ่นน้อง แทนอาจารย์นะ อันนี้ก็เก็บรายละเอียด เช็คแนวนอนหรือยังคะ เช็คเลย เห็นไหมเหลืออยู่นั่นนะ เลยสองนิ้วก็ตัดออก คีบให้มันอยู่แล้วก็ตัดชั่วเลย นั่นแหละ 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 ผมบางอย่างนี้ช่างจะหวีควรจะสับฟันปลาไหม
ไม่ควรค่ะ
ไม่ควรนะ นั่นแหละเอาหวีลงมาดิ หวีลงมาข้างหน้าหน่อย สไลด์บางเลย deep cutting เข้าไปในตรงนี้ เอาหวีช้อนขึ้นแล้ว deep เลย หรือจะเอาฟันปลาก็ได้สุดแล้วแต่นะ ไปเลือกเอา เลือกเอา นั่นแหละ ข้างหน้าอย่างเดียวข้างบนไม่ต้องงด นิดเดียว ไม่มีผมไม่บีอยู่แล้ว อันนี้เธอไปหล่นใส่ถังสีหรือว่าอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าเทวดา อนุโมทนาบุญกับพวกเธอด้วยเห็นไหมเนี่ย โปรยดอกไม้มาให้เธอเลยเห็นไหม ไม่มีใครได้สักคนนะดอกไม้จากเทวดาเห็นไหม เทวดาอนุโมทนาบุญของพวกเธอ เอายังรอยังตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย ดำๆเนี่ย สับให้บางหน่อย ให้บางหน่อย นั่นแหละ ให้มันซอฟต์ลงหน่อยให้มันนุ่มหน่อยเอาบางอีกตรงนี้เนี่ย ตรงขมับนะ อีกซ้ายด้วยขวาด้วยเนี่ย ฮะ ตัดไล่สีให้สะอาดให้สวย นะ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานสมนึก ชุมชนหมู่บ้านเสริมสิริซอยสายไหม
เสริมสิริครับ ครับ
ซอยอะไรครับท่าน ซอยสายไหม29ใช่ไหม
สายไหม29ครับ
ครับผมชอบพูดผิดไปจำสายไหม23 23นี่เป็นของ
23ของ 905 ครับ
905ใช่ไหมขอบคุณครับคุณครับ
คุณป๋า 69 เลี้ยงค่ะ
เอาใหม่ได้เอาใหม่เอามาจากไหนนะ
คุณป๋า69เลี้ยงค่ะ
คุณปา69นี่คืออะไร 69
ค่ะเขาเป็นทหาร เปิดรพ69อะค่ะ
เปิดรพ
ค่ะ
คืออะไรรพ69
รพ69อะคือ
ไม่รู้จัก
เป็นอะไรอะ คนที่
เป็น
แต่งตั้งไอ้พวกที่รพค่ะ
อ๋อโอเค
ดูแลสะอะไร
เอาเอขอบคุณครับอนุโมทนาบุญกับพี่ เขาด้วยเอาน้ำมาให้กินนะ
อันนี้ค่ะน้ำที่อร่อย
เอามาให้จิตอาสา เอาขอบคุณค่ะมีน้ำแดง น้ำเขียวด้วยนะครับ เห็นไหม เรามาทำบุญก็ได้บุญทันทีเลยเห็นไหมเนี่ยมีเขาอนุโมทนาบุญมา
ป๋าเขาเคยมาตัดผมที่นี่เลยนะ
เอาเลยนะ
เขาเคยตัดผมที่นี่ด้วย
อ๋อตัดผมนี่ด้วยอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับร้านน้ำจากไหนอ่ะ
นู่นร้านเพื่อนอยู่ตลาดตรงนั้นนะ
อ๋อร้านน้ำจากที่อื่นโอเคโอเคขอบคุณจ้ะ อ๋อนี่นะพวกเรากำลังคอแห้งพอดีเลย เอาผ้าออกวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ในเวลาแค่13นาที3วินะครับ อาจารย์ชวีก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมืออาชีพเขาจะตัดไป นะครับนะ
ผมมาลองทรงกันแล้วกันเนาะ ลองทรงผมเลยครับ
ต้องให้ยอดฝีมือตัดให้นะ
ผมเลย
สวย
ใช่
สบายๆวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ